สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาแวะชมบอนสีบ้านป้านันนะคะ ก็มาสวัสดีกับบอนสีสวยๆ ยามเช้าๆนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์ วันที่สิบ ห้านะคะ วันที่สิบห้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสีไซส์กระถาง หก นิ้ว แปด นิ้วกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็ราคาหลักร้อย คือไปแล้วได้ฟอร์มสวยเลย เพราะบาง บางต้นบางกระถาง นางก็เขาเรียกอะไรแตกกอธรรมชาติ บางกระถางป้านันก็จับฟอร์มกอนะคะ เพื่อนๆจ๋า คือเรียกว่าอัพกระถาง แล้วก็จะทำแบบ อ่ากระถางละสองต้นสามต้น บางกระถางที่เป็นกอธรรมชาติ เดี๋ยวป้านันก็จะบอกเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ถ้าใครสนใจต้นไหนนะคะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไร ก็โทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์ เบอร์โทรหรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ เพื่อนๆจ๋า ทุกคนที่ว่าชมคลิปแล้วนะคะ สนใจต้นไหนก็ทักทายมากันได้นะคะ อ่า พี่ๆแม่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ กดติดตาม อ่า กดถูกใจไว้ด้วยนะคะ เผื่อคลิปต่อไป อ่า ป้านันก็จะจัด อ่า ให้ อ่า โปรเรื่อยๆนะคะ มี ห้าสิบ เจ็ดสิบ แล้วก็กระถาง หก กระถาง แปด ก็ราคาหลักร้อยนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย ก็ตามไซส์ตามขนาดตามฟอร์มของบอนสีนะคะ อ่า เดี๋ยวป้านันก็จะมาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวป้านันมาเริ่มต้นแรกกันเลยนะคะ ต้นแรกนี้ก็จะเป็นไก่สวนแตงไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ไก่สวนแตงไซส์ใหญ่ๆกันเลย ไปทำจำนวนได้เลยนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาท นางใหญ่เต็มที่กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ เรียกว่าสวยเต็มฟอร์มเลย มีแบ่งให้สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่กระถางนะคะ คือไซส์นี้เอาไปทำจำนวนได้เลยนะ เพื่อนๆจ๋า อ่า ต้นนี้ดอกโรยไปแล้วนะคะ ต้นนี้ดอก ดอกโรยไปแล้ว ต้นนี้กำลังออกดอกนะคะ คือนี่อันนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ เพื่อนๆจ๋า คือเรียกว่าแก่ต้นเต็มที่ละ คือไปทำจำนวนได้เลยนะคะ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไปทำจำนวนเนาะ คือเรียกว่าใหญ่ แต่ถ้าเพื่อนๆได้ไปนะคะ ไซส์นี้ ถ้าเพื่อนๆได้ไป ถ้าไม่ ไม่ผสมเกสร หรือว่าไม่ผ่าก็ให้ป้านันแนะนำว่าให้ตัดดอกเลยนะ ตัดดอกเลย น้องก็จะได้แบบอั้นๆ แล้วลูกเขาก็จะได้ขึ้นมานะคะ ก็คือเดี๋ยวออกลูกเลยนะคะ อ่า ส่วนเหนือดวง เหนือดวง อันนี้น้องอยู่ในกระถางแปดนะคะ แต่ที่ป้านันจะแบ่ง เดี๋ยวป้านันแบ่งให้อยู่ที่กระถางหกนะคะ กระถางหกก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ คือแดงป้ายสวยทุกใบนะคะ เพื่อนๆจ๋า ป้ายสวยทุกใบ แล้วก็นี้จะเป็นแดงๆนี้เลย จะเป็น สายพระเนตรสายพระเนตรอันนี้ก็เรียกว่าแก่ต้นแล้วเอาไปทำจำนวนได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าคือกัดสีเต็มที่แล้วให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทคือเรียกว่า ใหญ่เต็มฟอร์มนะคะเต็มฟอร์มแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าไปสามารถทำจำนวนได้คือสุดแขนป้านันแล้วนะนี่นะ สายพระเนตรไซส์ไซส์ทำจำนวนนะคะเพื่อนๆจ๋ามีแบ่งให้สามกระถางนะคะไซส์ทำจำนวนเลย อ่าต่อมา อันนี้จะเป็นอ่ามหาโลหะนะคะมหาโลหะอันนี้มีสองต้นในกระถางอ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเฉลี่ยแล้วต้นละเจ็ดสิบห้าบาทนะคะอันนี้ก็ไซส์ผ่าหัวได้เลยกระถางนี้มีสองต้นในกระถางนะคะ สองต้นในกระถางใหญ่ๆกันเลย ต่อมาจะเป็นศิราเพชรนะคะศิราเพชรกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคือไซส์ผ่าหัวเช่นกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดไปสวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก ศิราเพชรนะคะ ต่อมาต้นนี้จะเป็นมหาดไทยมหาดไทยให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมหาดไทยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะ มีหนึ่งต้นใหญ่กับหนึ่งต้นเล็กนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ หนึ่งต้นใหญ่กับหนึ่งต้นเล็กสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อมาต่อมานะคะอ่าป้านันอันนี้จะเป็น อันนี้สามต้นในกระถางอันนี้จะเป็นกอธรรมชาตินะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐีนี่นางสวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีนะคะบอนตัวนี้ก็สวยน่าสะสมดูสิเป็นเป็นพื้นใบแบบตอนแรกจะแบบเขาเรียกใบเขาสวยมากเลยกระดูกสีเขียวนะคะเพื่อนๆจ๋ามีเม็ดแดงกระจายทั่วใบ สีเขียวสวยมากเลยนะลายเส้นลายอันนี้เขาเป็นลายไทยสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋ามีสามต้นในกระถางป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะโดยเฉลี่ยแล้วต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะคือนางเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะคะฟอร์มกอธรรมชาติก็คือหัวนางจะใหญ่นะคะ อ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นพลอยชมพูอันนี้พลอยชมพูอันนี้ก็สามารถผ่าหัวได้แล้วนะคะสองต้นในกระถางเหมือนกันสองต้นในกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะน้องมีชื่อว่า พลอยชมพู สวยๆเลยนะเพื่อนๆจ๋า ต่อมาอันนี้จะเป็น อ่าเมือง เมืองเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่อันนี้ก็สองต้นในกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าสองต้นในกระถาง อ่านี่นะคะอันนี้ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นอวบอันแล้วอันนี้แบบมีลูกน้อยอันนี้น่าจะเป็นไม้เมล็ดมาผสมนะเพื่อนๆจ๋าติดดินติดอะไรมานะคะอ่าจัดไป ได้ลุ้นลูกไม้กันเพื่อนๆจ๋าอ่าจัดไป หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมาต้นนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติอันนี้ก็จะเป็นกอ อึบกอธรรมชาติเพื่อนๆจ๋าสามต้นในกระถางที่ว่าหัวขยุบไปแล้วแล้วป้านันก็เอามาวางทั้งหัวเลยแล้วเขาก็ขึ้นมาได้สามต้นในกระถางนะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชติกระถางนี้สามต้นในกระถางป้านันขอสองร้อยนะคะ ขอสองร้อยบาทนะคะอ่าเดี๋ยวตั้งข้างนอกให้ นี่นะคะนี่เลยเป็นฟอร์มกอฟอร์มพุ่มสวยๆเลยหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะ งามงาม อ่าอยู่ตรงนี้นะคะมหาดไทยป้านันไซส์อันนี้ไซส์ตั้งแม่เลยนะไซส์แม่พันธุ์คือเรียกว่าไปแล้วผ่าหัวได้อันนี้มีแบ่งให้สามกระถางไซส์ตั้งแม่อ่ากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใหญ่ๆล้นๆกันเลยเพื่อนๆจ๋า ถ้าจะเอาไปไว้สวยงามก็ได้อยู่นะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่านางแบบสวยเต็มที่แล้วนะนี่สวยเต็มที่เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้ละใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ก็พลอยชมพูใหญ่ๆเลยอันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์หน้าหวานนะคะบันดาลทรัพย์หน้าหวานกระถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหน้าหวานใครยังไม่มีจัดเลยนะน้องมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์นี่หน้าสวยมากเพื่อนๆจ๋า หน้าสวยจึ้งๆกันเลย นี่นะความสูงนะคะความสูงประมาณนี้เลยนี่ต้นอวบๆอ้วนๆนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋า ทุกคนสนใจต้นไหนทักถามมากันได้อันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบนาคราชกระถางนี้นะคะให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยสามสิบอ่าเป็นไม้สร้างหัวแล้วมีหัวแล้วทั้งนั้นเลยนะนี่ลูกน้อยกำลังออกมานะ เพื่อนๆจ๋าลูกน้อยกำลังออกมานะคะ ให้หนึ่งร้อยสามสิบนะคะนี่ ไปแล้วสวยเลยนะเพื่อนๆจ๋า ต่อมาจะเป็นหงดารุณอ่านี่อันนี้ก็มีลูกน้อยออกมาแล้วนะนี่ลูกน้อยๆเห็นย่าง นี่นะคะหงดารุณอ่ากระถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทไม้มีหัวแล้วนะคะลูกกำลังออกมานะคะ จัดไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทหงดารุณเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยงามมากนะเพื่อนๆจ๋า กัดสีมานางจะสวยนี่ป้านันให้แค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นถ้ากัดสีชมพูเต็มที่สวยงามมากเลยนะเนี่ยถ้าลูกออกมาแล้วก็จะเป็นฟอร์มกอแล้วเนี่ยเพื่อนๆลูกน้อยกำลังออก ต่อมาอันนี้จะเป็นเหลืองเงินทองนาคนะคะ เหลืองเงินทองนาคอ่าไซส์กระถางหกป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เหลืองเงินทองนาคนางสวยเด้อเพื่อนๆจ๋า นางสวยมาก อันนี้จะเป็นเหลืองกันตนา เหลืองกันตนากระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เหลืองกันตนาตรงกลางก็สวยนะเพื่อนๆจ๋า นี่ตรงกลางเขาจะเป็นสีชมพู เหลืองกันตนา แต่เหลืองเงินทองนาคนี้สีแดงสีชมพูสีขาวกระจายทั่วใบนะคะ แต่อันนี้จะแบบสีชมพูอยู่ตรงกลางเป็นเป็นเขาเรียกยังไงเป็นดาวเลยเพื่อนๆจ๋า เป็นดาวเลย แล้วก็เม็ดสีชมพูจะกระจายทั่วทั่วขอบ ฐานใบนะคะนี่อ่ะ ใครชอบโทนสีเหลือง ป้านันเป็นคนหนึ่งอะที่ชอบสีเหลืองสวยงาม มองแล้วมันแบบ อ่าเขาเรียกอะไร มีความสุขอะสว่างตานะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นนางรากสดเทวี นางรากสดเทวี กระถางนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วก็ต้นละเจ็ดสิบบาท อ่า มีสองต้นในกระถางนะคะ อันนี้จับจับมาใส่รวมกันเด้อ เพื่อนๆจ๋า แต่นางมีหัวแล้วนะ ถ้าได้ยุบตอนนี้นะ ขึ้นมานี่เป็นกระจุกเลย เพราะว่า อ่า สองหัวในกระถาง นะคะ ต่อมานี่ด่างๆนี่เลยจะเป็น อ่า เบญจรงค์น้ำทอง เบญจรงค์น้ำทอง อ้าวลูกออกแล้วนะ ป้านันเอาแยกมาแค่ต้นเดียวนะ อันนี้ให้แบบกอธรรมชาตินี่ลูกเขาออกละเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่เนาะ ผ่าชิ้นใหญ่ นี่ ถ้าเขา อ่า เขาเรียกอะไรกัดเต็มที่นางสวยมากนะ เบญจรงค์น้ำทองนะ สวยมาก ให้อยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้เนาะ เพราะไม้หัวใหญ่แล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมา ต่อมา อันนี้จะเป็นหริบุญชัย หริกุลชัย หริกุลชัยกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หริกุลชัย นี่กระถางหกเด้อเพื่อนๆจ๋า ยกสูงก็ไม่ได้ลมแรงวันเนี้ย ลมแรง อ่า ต้นนี้จะเป็นเลิศมงคล อ่า นี่ก็ลูกแบบเขาเรียกอะไรแตกกอธรรมชาติ ลูกออกมาแล้ว ลูกออกคู่ละ ถ้าใครจะเอาไปผ่าก็ได้เลย อ่า ถ้านั่นก็ไปไม้ค้ำกันเอาเองนะ เพื่อนๆจ๋าป้านันไม่ได้ค้ำเลย ปล่อยแบบธรรมชาติเลย ให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เลิศมงคลเจ้าไอ้ถางนี้ก็ให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อ่า ต้นนี้นะคะจะเป็น อ่า สีกาญจนา สีกาญจนากระถางนี้ก็ให้ อันนี้ลูกก็ขึ้นเอง มีสามต้นในกระถาง ให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีกาญจนา นี่นะคะ อันนี้กอธรรมชาติเนอะ กอธรรมชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เฉลี่ยแล้วต้นละห้าสิบเองนะ ต่อมานางสวหะ ฟอร์มกอ อันนี้ก็กอธรรมชาติเพื่อนๆจ๋า กอธรรมชาติหนึ่งสองสามสี่ต้น ต้นน้อยๆกำลังขึ้นมาอีกเนี่ยใบเล็กๆอ่ะอันนี้สี่ต้นกัดสีสวยๆเลยอ่ะยกสูงลมแรงนะคะเพื่อนๆจ๋า ยกสูงลมแรงให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสี่ต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นไปแล้วสวยเลยได้ฟอร์มกอเลย ป้านันยกสูงไม่ได้เลยเพื่อนๆจ๋า อ่ะ จับให้ดูได้แค่เนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะมีแบ่งให้หนึ่งกระถางนะคะ นางสวหะ กระถางต่อมากระถางต่อมานะคะอันนี้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าปักษาพนาวันปักษาพนาวันคือต้นนี้น้องกัดสีเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆจ๋าน้องกัดสีเต็มที่และอันนี้เขาเรียกว่าสวยเต็มฟอร์มนะคะอ่านี่นะคะต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะน้องสวยเต็มที่แล้ว งามงามกัดสีสวยๆเลยออกแบบเม็ดเม็ดสวยๆเลยนะคะให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกาบปักษาพนาวันนะคะ สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาแคปได้แคปนะคะแคปได้แคปป้านันมีแบ่งปันให้หนึ่งต้นนะคะต้นที่กัดสีสวยๆนะคะ ไอ้ที่ยังไม่กัดสีก็มีหลายกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันก็ขายตามฟอร์มเนาะ ขายตามฟอร์มอันไหนต้นแบบยังไม่กัดมากป้านันก็ขายอีกราคาหนึ่งนะคะ แม่เดียวกันสวยๆอ่านี่ก็จะเป็นอ่าแตกหน่อธรรมชาตินะคะอันนี้ก็จะเป็นหมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชอันนี้ป้านันมีสองต้นในกระถางป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะกระถางนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทอ่าใครจะไปทำจำนวนก็ได้เลยเลยจะไปแบ่งลูกก็ได้หรือว่าจะทำฟอร์มกอก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ผ่าไม่แบ่งลูกเราก็เดี๋ยวลูกเขาออกมาเป็นพุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เนาะ ถ้าเอาไปตั้งสวยงามก็คือได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่สวยเออไม่ตั้งสวยงามก็ทำจำนวนได้นะคะ อ่าต่อมาอันนี้จะเป็นอ่าทวีลาภนะคะทวีลาภต้นนี้แบบแดงได้ใจเลยนี่เพื่อนๆจ๋าทวีลาภนะคะเป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยงามหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะน้องมีชื่อว่า ทวีลาภนะคะนี่ดูใบเขานะมีเสน่ห์มากมายเลยทวีลาภนะคะเป็นทรงคอมแพคนะคะทรงเตี้ย อันนี้จะเป็นมนสวรรค์อ่ามนสวรรค์ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทกระถางใหญ่ๆต้นใหญ่ๆใบมีเสน่ห์สวยงามนะคะ มาอ่างนี้กันนะคะ มาอ่างนี้กันเอาป้านันจะมาแบ่งปันอันนี้ให้ อ่ามีมนเทียนทองนี่มนเทียนทองเนาะน้องกัดสีสวยงามมากเลยนะเพื่อนๆจ๋ามนเทียนทองกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ต้นใหญ่ๆใบสวยๆกัดสีสวยๆกันเลยกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสองต้นนะคะมีสองต้นในกระถางป้านันยกไม่ไหวนะใบมันสอดกับตัวอื่นนะคะ ใบมันสอดกับตัวอื่นนี่ใบสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยๆยกอันนี้ยกได้ อันนี้รู้สึกว่ากระถางนี้จะมีสามต้นอ่ะให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นสูงใหญ่แล้วนะอ่ะจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมนเทียนทอง นี้แบ่งให้สามกระถางนะคะมนเทียนทองป้านันแบ่งให้สามกระถางกัดสีสวยๆใหญ่แข็งแรงกันเลยนะคะต่อมาโอ้โหกระถางนี้สวยงามมากอันนี้จะเป็นยักษ์รณพักษ์นะคะนี่กัดสีสวยแล้วนะเพื่อนๆจ๋ามีติ่งหูใต้ใบนะคะ บอนเก่ายิ่งยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะคะยิ่งแก่ต้นนางจะยิ่งกัดสีสวยนะคะ เนี่ยสวยไหม สวยมากเลยกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นฟอร์มแบบอ่าเขาเรียกอะไรกอธรรมชาติเพื่อนๆจ๋าหนึ่งสองสามสี่ต้นในกระถางนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวป้านันเด็ดใบออกให้ เนี่ยสวยงามมากเลยมีเสน่ห์มากเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่ สวยๆงามๆกันเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยักษ์รณพักษ์นะคะมีแบ่งให้สองกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋ามีแบ่งให้สองกระถาง กระถางนี้ก็สวยนี่ นี่ นี่ก็สวยนี่กัดสีสวยแล้วนะเดี๋ยวป้านันจะมาแบ่งปันบอนสีที่ว่าป้านันเลี้ยงนอกตู้นะพอป้านันเอาหัวนะคะเอาหัวไปไปชำให้เขางอกมาพองอกหัวมาป้านันก็ย้ายมาใส่กระถางหกเลยเพื่อนๆจ๋าก็คือนี่หัวก็จะเป็นประมาณนี้ที่ป้านันไปคว่ำกระถางสี่มานะคะคว่ำกระถางสี่มาเดี๋ยวป้านันก็จะมาเพาะนี่เห็นไหมหน่องอกมาอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าป้านันก็จะมาฝังทั้งหัวพอฝังทั้งหัวมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ยลูกเขาก็จะพร้อมขึ้นอย่างนี้เลยนี่ลูกเขาก็จะขึ้นมาตามอย่างนี้เลยนะคะ นี่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอ่า นางวาลีนี่ลูกก็จะขึ้นมาเป็นแถวๆอย่างนี้กันเลยเพื่อนๆอ่ากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่ะใครชอบกระถางนี้แคปได้แคปนะคะน้องมีชื่อว่าอ่าชมพูพญาต้นนี้นะคะชมพูพญา ต้นนี้ก็จะเป็นอ่าไก่นะคะจะเป็นไก่เอาป้านันไม่รู้นะว่าชื่อไก่อะไรแรงมากเพื่อนจ๋า อ่ะนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่าฟีนิกซ์นะคะนกฟีนิกซ์ค่ะต้นนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นเท้าพันตา เท้าพันตาให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนี่นอกตู้ไม้หัวนะคะ อันนี้ป้านันลืมชื่ออ่ะเพื่อนๆจ๋าอ่ะ ป้านันลืมชื่อเอาใครชอบนะคะนี่ใบใหม่กำลังออกมาแล้วนี่ดอก ใครต้องการเอาไปผสมเกสรได้เลยเนี่ยป้านันเอาหัวอย่างนี้นะไปไปชำนะคะ นี่ก็จะชำมาประมาณนี้เลย ป้านันก็จะเอาหัวมาใส่ใส่ใส่ อันไหน สูงกว่าเขาแล้วป้านันก็จะดึงดึงออกไปใส่กระถางแยกไปใส่กระถางหกต่างหากนี่อันนี้ก็ปีกกินนารีนี่เพื่อนๆจ๋า ไม้หัวทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆจ๋าไม้หัวของป้านันทั้งนั้นเลยนี่ ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เดี๋ยวป้านันก็พอมีเวลาปุ๊บก็จะดึงแยกไปใส่กระถางหก สวยๆเลยเอาหัวมาวางไว้ทั้งนั้นเลยนะคะ ประมาณนี้นี่ไม้หัวป้านันนะคะที่เอาไปใส่กระถางหกเลี้ยงนอกตู้นะคะ คือนางมีหัวแล้ว พร้อมที่จะออกลูกออกอะไรเลยนี่อันนี้ก็ พรเจ้าสัวเนี่ยลูกออกมาแล้วเนี่ยลูกออกดอกถ้าใครจะเอาไปผสมนี่ก็ออกดอกมาแล้วนี่ ดอกนะคะไปถึงลูกค้าก็ ออกดอกได้ผสมพอดีใครต้องการที่ไม้มีหัวมาทางนี้เลยกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นทับทิมบูรพา ทับทิมบูรพาอันนี้หน้าออกส้มเลยนะเพื่อนๆจ๋าหน้าออกส้มเลยที่หน้าดั้งเดิมเขาก็จะออกเป็นหน้าสีแดงนะคะแต่อันนี้คือแบบป้านันผ่าหลายมีดออกสีส้มเพื่อนๆจ๋านี่อันนี้ตอนนี้ยังกัดสีไม่เต็มที่เขาก็จะแดงแดงด่างๆประมาณนี้อ่าอันนี้เริ่มกัดมาเยอะก็คือ ต้นนี้ อันนี้ถ้าอันนี้ก็ยังเรียกว่าไม่เต็มที่นะเพื่อนๆจ๋าถ้าเต็มที่ไอ้ด่างด่างตรงนี้จะไม่มีมันจะเป็นแดงไปหมดเลยนะกระดูกแบบ สีดำอันนี้ก็สวย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ชายชน นี่ดูเห็นไหม สวยเลี้ยงนอกตู้แข็งแรงมากมาย แข็งแรงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นสีสองลักเนี่ยลูกออกมาเต็มเลย ลูกออกมาเต็มเลยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยออกสีม่วงเลยนะ ม่วงสวยเลย ต้นนี้จะเป็นพญาพันวังพญาพันวัง กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะใครชอบแบบไม้นอกตู้ที่ป้านันเลี้ยงนอกตู้อยู่แล้วนี่พญาพันวังหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แน่นๆกันเลยนะเพื่อนๆจ๋า แน่นๆสวยๆแข็งแรงเลยเพราะว่านางอยู่นอกตู้อยู่แล้วนะคะ สวยๆกันเลยนี่พญาพันวังที่ป้านันเลี้ยงแบบนอกตู้ เห็นไหม สวย อันนี้ใบแก่จัดเพื่อนๆจ๋า นี่ใบใหม่ออกมาเขาก็จะสีสดๆ ประมาณนี้เลย สวยงามมาก สวยงาม สวยงาม อันนี้ก็ออกมาแล้วพอเขาอยู่นอกตู้เขาก็จะเตี้ยๆ แล้วเขาก็จะกัดสีสวยกันนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิที่เขาไม่ด่างนะเพื่อนๆจ๋า แต่ไม่ มัน มันแบบไม่ด่างก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ป้านันก็ชอบ ถ้าส่วนตัวป้านันชอบที่ไม่ด่างเพื่อนๆจ๋า เพราะว่านางแบบ มันสวยอะ อันนี้ผีเสื้อสมุทรที่ป้านันแยกไอ้ที่ว่าบอกบอกว่าที่เอาหัวมา นี่ลูกขึ้นมาเป็นแถวเลยเนี่ย ลูกธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า นี่อันนี้ใบต้นแม่มันที่แยกออกมาดึงออกมาจากกระถางอะใบใหญ่อลังการ ลูกๆกำลังขึ้นมานะคะ ผีเสื้อสมุทรกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใครชอบอะไรชอบถางไหนทักหาป้านันได้เลย อันนี้ป้านันก็ลืมชื่อ อันนี้ก็ใบเดียวนี่ ก้านเดียว ก้านใหญ่กว่าหลอดเนี่ยสูงกว่าหลอดเลย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวก็แตกกอมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบเดียวก็สวยได้เด้อเพื่อนๆจ๋า ใบเดียวก็สวยได้ อ่ะ เดี๋ยวยกให้ดูก้าน ก้าน ก้าน ก้านบอนกับหลอด เท่ากันเลยนะ นี่ อันนี้ใบใหม่กำลังออกมานะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ใบเดียวก็สวยได้นะคะ ใบเดียวก็สวยได้นี่เด้อ เพราะว่าป้านันเพิ่ง เพิ่งดึงออกมาจากไอในกระถางมาใส่ดิน รากเดินแล้วนะเพื่อนๆจ๋า รากเดินละ สวยๆเลย อยากได้ก็ทักมานะคะ อยากได้ก็ทักมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย อยากได้อะไร ต้นนี้น้องมีชื่อว่าพญาสุรเสน อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยออกจะสีส้มสวยงามมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าออกสีส้มสวยงามมากป้านันก็เลี้ยงได้ทั้งนอกตู้ในตู้นะคะ เพื่อนๆจ๋าทั้งนอกตู้ในตู้ไอ้นี้ที่ว่าเป็นกระถางยังไม่โตนี่ก็คือป้านันเอาหัวเอาอะไรนะคะ มาวางเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย กำลังขึ้น กำลังขึ้นนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันตัดจอม กำลังขึ้นมาแบบนั่นเลย หัวป้านันตัดนี่ อันนี้ก็เป็นทศกัณฐ์กำลังขึ้น นี่แหลมทองนี่กำลังแบบตุ๊กๆเลยเพื่อนๆเลย เยอะแยะไปหมด สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นกระถางไก่อำพันกำลังขึ้นมาแน่นๆกันเลย อันนี้จะเป็น เพชรราชา เดี๋ยวรอดูตอนโตนะเพื่อนๆจ๋าป้านันพาดู อันนี้เล็กๆไปก่อน อันนี้ก็กำลังผุดดินขึ้นมา หน่อกำลังขึ้นมานะคะ เพื่อนๆจ๋าหน่อกำลังขึ้นมานี่ กำลังขึ้นหน่อมา กำลังดันดินขึ้นมานะคะนี่ ตามนะอันนี้ถาดนี่ หัวทั้งนั้นเลยนี่ หัวป้านันทั้งนั้นเลยหัวเผือกหัวบอนป้านันทั้งนั้นเลยหัวใหญ่ๆเลยนี่ป้านันก็จะวางวางเรียงเรียงเรียงให้เขาขึ้นมา เดี๋ยวป้านันจะเชือดตรงหัวจุกนี่เชือดตรงหัวจุกแล้วไอ้ อ่าหน่อเล็กๆข้างๆเขาก็จะได้ขึ้นมาแบบหลายๆต้นนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวป้านันจะทำแล้วนะคะทำคลิปเสร็จป้านันก็จะทำ จะทำเป็นไม้แบบให้มันขึ้นมาหลายๆต้นภายในหัวเดียวนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอ อ่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจต้นไหนต้นอะไร ก็ทักถามหาป้านันได้เลยเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะถามมาได้เลยโทรหาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ